เรือรบของสหรัฐล่วงน่านน้ำจีนโวยถือเป็นการยั่วยุเรือรบของสหรัฐได้ล่องไปใกล้เกาะภายใต้ข้อพิพาทในทะเลจีนใต้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในการดำเนินการที่เรียกว่าเสรีภาพในการเดินเรือทว่าจีนกลับเรียกการดำเนินการนี้ว่าเป็นการยั่วยุทางการเมืองและการทหารอย่างรุนแรงเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นใกล้กับเกาะไทรทันในหมู่เกาะพาราเซลซึ่งอยู่ในความดูแลของจีนแต่ยังถูกไต้หวันและเวียดนามอ้างสิทธิ์ในการครอบครองด้วยตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลของปี 1982 ความกว้างของทะเลอาณาเขตจะต้องไม่เกิน 12 ไมล์ทะเลเมื่อวัดจากเส้นฐานจากแนวชายฝั่งของประเทศเรือพิฆาต USS Stethem ได้ล่วงเข้าไปภายใน 12 ไมล์ทะเลของเกาะไทรทันซึ่งหมายความว่าสหรัฐอเมริกาไม่ยอมรับการอ้างสิทธิครอบครองของจีนผู้ใช้เว็บเวยปัวรายหนึ่งกล่าวว่าการดำเนินการในครั้งนี้พิสูจน์ถึงความน่ารังเกียจของสหรัฐที่รังแกชาวบ้านไปทั่วในขณะที่ผู้ใช้อีกรายกล่าวว่าการใช้คำว่าอยู่ภายใต้ความดูแลของจีนนั้นเป็นเรื่องไม่จำเป็นในเมื่อเกาะดังกล่าวเป็นของจีนและอีกรายกล่าวว่านี่เป็นกลยุทธ์ของประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อสร้างความตึงเครียดก่อนจะลงมือเจรจา